นี่เป็นห้องเพดานสูงนะครับ Vertiplex พื้นที่ด้านล่าง สี่สิบสามจุดห้า ตารางเมตรนะครับ เดินเข้ามาโซนแรกก็จะเป็นครัวนะ อ่า นี่เป็นครัวนะ ครัวก็ขนาดกลางๆนะครับ มีเตา induction กอเรนเจ้ให้นะ สีไม้เท่ๆ พื้นเป็นลายก้างปลานะ ก็สวยดีนะครับ เดินเข้ามาตรง living ก่อน เพราะว่าเป็นไฮไลท์ของห้องนะ เพดานสูง สี่จุดห้า เมตรนะครับ กระจกเขาก็สูงไปตามเพดานเลยนะ กระจกก็สูงจัดเต็มอะใช้ได้เลยสเปคนะครับ สี่จุดห้า เมตร มันก็จะทำให้ได้ด้านล่างที่สูงแล้วก็ด้านบนก็สูงนะครับ ลักษณะของห้องนะฮะ ระยะดูทีวีกลางๆนะ ไม่ได้ไกลแต่ว่าก็ก็เรียกว่าพอใช้ได้นะครับ ก็ห้องก็จะเป็นห้องมีกระจกเข้ามุมให้นะครับเขามาลิงก์ไปกับตัวโครงของตึกนะครับ อ่า ดู feeling นะครับ โซฟา โต๊ะทานข้าวนะครับ แล้วก็มีโคมไฟสวยๆด้านบนได้ ข้างบนเขาก็จะกั้น ห้องที่นี่เขาจะกั้นแบบกั้นกระจกให้นะฮะ เราไม่ต้องไปกั้นเองนะ โอเค อ่า ถัดมาก็มาดูเขาเอาจัดเป็นห้องนอนไว้ด้านล่างนะครับ อันนี้คือจัดเป็นห้องนอน ห้องนอนก็จะมีการล่นนะ อย่างเพดานตรงห้องนอนเนี่ยเขาทำมาสูงนะ คือมันไม่ใช่แบบอยู่ใต้ชั้นลอยอย่างเดียวไง มันเป็น ดังนั้น feeling อยู่ในห้องนอนมันยังได้ feeling เพดานที่ผมว่าต้องมีสักสามเมตรกว่า ถือว่าดูดีเลยเพดานตรงนี้นะครับ ก็โซนแต่งตัวนะ โซนแต่งตัวจะเป็นใต้ชั้นลอยลงมานะครับ ก็วางได้หมดนะ เตียงก็ king size อะไรได้เลยห้องนี้ด้วยสเกลของมันนะครับ ส่วนห้องน้ำก็จะเป็นแบบเข้าออกได้สองทางนะ เป็นห้องน้ำสำเร็จเหมือนกัน เพราะพื้นลอยขึ้นมานะครับ ก็ feeling ก็ประมาณ Rhythm ที่เราเคยเห็นมาแหละนะ feeling ของอุปกรณ์นะฮะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวพา
อุ้ยโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ พาไปดูชั้นลอยนะครับ ชั้นลอยก็เดินขึ้นไปได้นะครับ ชั้นลอยเดินขึ้นมานะครับ เดินขึ้นมาอ่ะมาดูสิ่งแปลกใหม่กันก็คือห้องน้ำนะ ที่นี่เขามีชั้นลอย แล้วก็ทุกห้องที่เป็นอยู่บนชั้นลอยก็จะมีห้องน้ำให้นะ มีอ่างล้างมือเล็กๆ มีสุขภัณฑ์นะ เพราะเป็นการทำฟังก์ชันนะ ชั้นบนเนี่ยจริงๆเขาจัดเป็นห้องทำงานนะ แต่ว่าสามารถทำเป็นห้องนอนได้นะครับ ด้วยสเกลพื้นที่นะ โอเค ก็ฟังก์ชันเขาจัดไว้เป็นแบบ one bed ข้างบนไว้ทำงานเป็นสตูดิโอนะ ก็สิ่งที่เราเห็นการกั้นกระจกนี่ก็คือกระจกสเปคที่เขาให้เลยนะ ก็ถือว่า feel ดี feel ดีนะ มองลงไปเห็นข้างล่างดูโล่งๆนะ อยู่คนเดียวเท่ๆอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าวางเตียงก็ ห้าหก ฟุตได้ นะครับ มีตู้เสื้อผ้ามีอะไรได้นะ แล้วก็เพดานสูง อันนี้น่าสองเมตรกว่า ก็ ถือว่าไม่อึดอัดนะครับ เป็นเพราะว่าโดยรวมห้องมันสูง สี่จุดห้า เมตร นะครับ ตรงนี้ก็เป็นกระจกให้ด้วยนะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ Vertiplex